ครับก็วันนี้ขออนุญาตนะปกป้องตัวเองบ้างนะครับเพราะว่าผมออกไปปกป้องแบงค์เลสเตอร์ปกป้องครอบครัวของแบงค์มาเต็มที่แล้วในระหว่างทางที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะก็ผมก็สู้กับทุกปัญหาเลยนะสู้กับทุกเรื่องเลยจนตอนนี้เนี่ย เอ่อสิ่งหนึ่งที่ยังติดใจผมอยู่หลังจากเรื่องที่จบแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของอินฟูบางนาแล้วก็บก.ของรายการ ดังนะที่อยู่ในช่องเจ็ดนะครับ คนแรกคืออินฟูบางนา อินฟูบางนาเนี่ยในระหว่างที่ผมช่วยไปเนี่ยก็มีการบอกว่า กันจอมพลังเนี่ยจะเอาความน่าสงสารของครอบครัวนี้มาแสวงหาผลประโยชน์จากการเปิดรับบริจาค ซึ่งคำนี้เนี่ย ผมเอาง่ายๆนะทัวร์เนี่ยทัวร์เนี่ยมันลงผมมาก่อนเป็นเป็นสักพักนะแต่ผมระหว่างที่ทำเคสผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกนะ พี่หนุ่มยังส่งให้ผมดูเลยอ่ะอันเนี้ย นะครับผมยังตกใจตอนแรกผมคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกหลังๆอ่ะสังคมเขาเริ่มเข้าใจเป็นอย่างนั้นเริ่มว่าเฮ้ยผมแม่งมาหาผลประโยชน์จากคนคนตุยอย่างเงี้ยมา เอาความน่าสงสารของครอบครัวที่กำลังลำบากมาหากินน่ะซึ่งความเป็นจริงผมไม่ได้เปิดรับบริจาคเลย นะผมไม่ได้เปิดรับบริจาคใดๆเลย นะครับนะเอาง่ายๆแม้กระทั่ง มีคนเอาบัญชีไปเขียนน่ะเอาง่ายๆดีกว่านะ นะไปเขียนนะผมยังบอกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำอะไรปรึกษาผมก่อนเพราะว่าผมรู้ nature ดีของครอบครัวเนี้ยเดี๋ยวถ้าเราเปิดอะไรเข้าไปเยอะๆเดี๋ยวอนาคตเขาอาจจะมีปัญหากันได้ นะครับนะผมก็ถามยายว่ายายเอาที่ไหวเท่าไหร่เดือนหนึ่งเท่าไหร่ยายก็บอกไม่กี่พันเท่านั้นแหละ ก็เอาเท่าที่ยายไหวแต่ผมไม่ได้ไปเปิดรับบริจาคเลยเว้ยแต่คนเขาเชื่อแล้วก็ไปว่าผมถามว่ามันแฟร์ไหม กับการที่ ผมเนี่ยออกมาช่วยคนน่ะแล้วคนออกมาด่าผมว่าผมมาแสวงหาผลประโยชน์จากการช่วยคนน่ะ มันไม่แฟร์เลยแล้วความจริงมันก็ไม่ใช่ด้วย นะครับแล้วก็ สิ่งที่มันน่าหดหู่ก็เนี่ยอะไรนะยายหลานพอกันค่ะตอแหล ยายอายุแปดสิบแล้วนะเราเห็นนะก็หลงหลงลืมลืมเงอะเงอะงันงันแล้วอะตัวของคุณน่ะยังอายุไม่เยอะเลย นะครับคุณไปพูดแบบนั้นน่ะคุณก็ ผมว่ามันคุณก็ พูดแรงเกินไปอ่ะนะครับ นะแล้วก็ในส่วนของ ในไลฟ์สดก็ยังมีบอกว่า ถ้าผมอยากได้ข้อมูลให้ผมติดต่อมาเลย นะ มีอีกก็คือ ผมผมถามว่าถ้าวันนี้ คุณบอกว่าในไลฟ์สดคุณบอกให้ผมติดต่อไปเอาข้อมูลคุณ พอเขารู้ว่าผมจะฟ้องเขาอ่ะ เขาติดต่อมาหาผมอ่ะ ผมถามว่าถ้าคุณเจตนาไม่ได้จะด่าผมจริงๆไม่ได้มาใส่ร้ายผมเนี่ยทำไมคุณไม่โทรหาผมตั้งแต่แรกล่ะทำไมผมต้องฟ้องคุณก่อนแล้วคุณถึงจะติดต่อหาผมได้ ถูกป่ะแล้วผมอ่ะก็ขออนุญาตไม่คุยกับคุณนะเพราะว่าอะไร ถ้าคุณจะโทรมาหาผมแต่คุณไลฟ์สดอ่ะ มันต่างกันเลยนะคนไลฟ์สดคุณดูอาจจะเป็นหมื่นก็ได้คุณด่าผมในที่แจ้งแต่คุณจะมาคุยกับผมในที่ลับอ่ะมันแฟร์เหรอ คนอื่น คนอื่นๆเขาก็ยังเข้าใจแบบนั้นอยู่ก็มีซึ่งหลังจากที่ผมบอกว่าฟ้องนะมันยังมีคนคอมเมนต์ว่าผมเนี่ยเอาหากินกับการบริจาคอยู่เลยนะ ผม ผมหดหู่มากถามแม่น้องการ์ตูนดิ มาเปิดบริจาคให้สองวันเกือบสามล้านน่ะ ผมไม่เคยได้จากเขาสักบาทนะแล้วอันนั้นน่ะเขาน่าสงสารจริงผมถึงทำให้ นะแต่อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่และอีกจุดหนึ่งที่ผมมันติดใจคือผู้ใหญ่ นะครับมีการบอกว่าผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้ ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยมันมีผู้ใหญ่ส่งข้อมูลมาโจมตีหรือเปล่าซึ่งผมก็บอกเลยนะผู้ใหญ่สำหรับคุณน่ะจะไม่ใช่ผู้ใหญ่สำหรับผมนะ นะครับซึ่งเวลาเนี้ยนะบอกว่าผู้ใหญ่เป็นห่วงเป็นอะไรผมก็อ่านแล้วมันไม่โทรมาก็จบเหมือนเดิมสุดท้ายผู้ใหญ่ติดต่อมาอยากจะเคลียร์ตัวเองผู้ใหญ่ของเขานะ ติดต่อมาอยากจะเคลียร์ตัวเองอยากจะคุยกับผมซึ่งผมอ่ะโอเคผมก็ยินดีที่จะพูดคุย นะครับยินดีเลยนะยินดีเลยครับถ้าจะคุยก็ ยินดีเลยนะก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณคือคนที่ส่งข้อมูลให้กับอินฟูบางนาเพื่อโจมตีผมหรือไม่
เขารู้ไหมคะว่าเราจะฟ้องเขาหรืออะไร
อ่าตัวของอินฟูบางนารู้อยู่แล้วครับ ผมยังตกใจ
ต่อมาคุยไหมพี่กันว่า
อ่าติดต่อมาจ้ะ ติดต่อมาอยากจะเล่าเรื่องแล้วก็ถามผมสองคำถาม ผมก็บอกไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกจะเอาอะไรพูดมาเลยนะแต่ถ้าจะมาคุยปรับความเข้าใจกับผมในนี้ผมไม่เอา นะครับอันนี้
ขอไม่ให้เราฟ้องไหม
อ๋อ ผมผมผมตัดบทเลยครับนะเขาไม่ได้ขอตรงนั้นนะแต่ผมตัดบท นะแต่เขาก็ยังผมเห็นในการที่เขาไปพูดอยู่เขาก็ยังบอกว่าเขาไม่ผิด เขาก็ยังไม่ผิด นะครับ ซึ่ง ผมเอาตรงนะผมไม่เห็นถึงความ เห็นถึงความน่าสงสารหรือเห็นในความที่เขารู้สึกสลดรู้สึกผิดเลยอ่ะเพราะว่าอะไรหลังจากเกิดเรื่องอ่ะ มี เอฟ ซี คนทั่วไป ไปติงเขาไปติติงเขาไปบอกเขา ในคลิปผมยังเห็นว่าเขาบอกว่า ถ้า คุณกันจอมพลังควบคุม เอฟ ซี พวกนี้ไม่ได้ คุณกันจอมพลังเลิกช่วยสังคมไปเถอะค่ะ ผมถามว่า มันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะวันนี้เขาอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำก็ได้เขาอาจจะไม่ชอบสิ่งที่คุณออกมาพูดเป็นการใส่ร้ายคนอื่นก็ได้ แล้วเขาไปพูดคืออะไรที่มันไม่ถูกใจคุณมันต้องเป็นผมหมดเลยเหรออันนี้มันทำให้ทุกคนเห็นหรือว่าผมเห็นไหมว่า คุณน่ะเหมือนมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่า คุณอิจฉากับการที่ผมออกมาช่วยคนหรือเปล่า ถูกไหม คุณ คุณบอกว่า คุณไม่อยากไปงาน ถูกไหมครับ คุณบอกคุณไม่อยากไปงาน เพื่อที่จะแบบกลัวคนหาว่ามีแสงแต่ทีมงานผมติดต่อมาผ่านบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยคุณติดต่อผ่านผู้ใหญ่ให้พาไปที่วัดเพื่อที่จะมาหาผมคือยังไงอ่ะมันคืออะไรมันย้อนแย้งกันหรือเปล่าครับ
การที่เขาติดต่อมาครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะเมื่อไหร่คะ
เอ่อก่อนผมเดินทางไปก่อนปีใหม่นะน่าจะก่อนปีใหม่ครับ ก่อนเดินทางไปภาคเหนือใช่
ช่วงนั้นเป็นช่วงงานศพน้องแบงค์ถูกไหมคะ
อ่าจบ จบพอดีครับ
วันจบ
จบพอดีครับ จบพอดี
เขาพยายามติดต่อกี่ครั้งอะคะ
อ่าโทรมาที่ผมรับสายครั้งหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าติดต่อมาประมาณกี่ครั้งครับ นะไม่รู้ว่าทักมาในเพจหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ดูแต่ที่รับสายคือครั้งหนึ่ง
บั่นทอนเราไหมคะ
โอ้ผมเสียความรู้สึกมากนะสองอันเนี้ย สองเรื่องเนี้ยผมเสียความรู้สึกมากผมผมบอกตรงๆคืออะไรที่เหนือไม่เหนือบากกว่าแรงนะช่างมันนะนิดๆหน่อยๆคอมเมนต์ผมก็ปล่อยนะเอาจริง ผมฟ้องคนทั้งโลกไม่ได้หรอกถ้าใครแบบไม่มาแบบมีปัญหาคือถ้าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรแล้วคุณมามีปัญหาผมผมสู้แล้วมันบั่นทอนน่ะคือ ถ้าทุกคนเห็นงานแบงค์นะผมนอนดึกทุกวันปิดไลฟ์ผมก็ยังอยู่ดึก ตอนเช้าผมก็ตื่นเช้าขึ้นมาเตรียมงานมาทำนู่นทำนี่วันที่ไม่มีใครอยู่วัดผมก็ยังเดินดูพวงหรีดเอ้ยวางตรงนี้ทำตรงนั้นผมยังดูหมดเลย นะครับแต่ มันผิดหวังอะผมผิดหวังจริงสองอันเนี้ยไม่ไม่น่าเลยจริงๆนะครับ
พูดถึงประเด็นที่แม่ของแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเขาถูกย้ายงานออกจากที่เดิมเรื่อง
คือ คือเขาไม่ได้บอก detail ผมนะเรื่องเนี้ย นะครับเขาไม่ได้บอก detail ผม แต่ผมอ่ะก็เรื่องของแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมก็รู้สึกไม่สบายใจ ตรงที่ว่า คือผมมาพูดพูดกับแม่ตลอดเลยนะว่าแม่พยายามพูดให้น้อยเตือนแม่แม่พูดให้น้อยนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมานะให้ทีมงานเตือนทุกวันเลยตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้วเวลาแม่พลาดอ่ะผมโดนด้วยนะผมพูดตรงๆผมโดนด้วย ทำไมผมไม่ห้าม ทำไมผมไม่ไม่เตือนแม่ คือเมื่อคืนผมเลยลงคลิปไงว่าจริงๆอ่ะเบื้องหลังที่คุณไม่เห็นทุกคนไม่เห็นนะผมมาเตือนแม่ตลอด แม้กระทั่งไม่มีกล้องแม่เมื่อวานแม่บอกอะไรแม่บอกแม่ปล่อยเงินกู้ นะในคลิปอ่ะผมไม่ยังเตือนว่าแม่ถ้าไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ แม่ไม่ต้องพูด นะถ้าปากไม่มีอะไรพูดไม่ต้องพูด เพราะออกมาคนฟังมันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกคำพูดแบบนี้ นะครับแล้วก็ วันนั้นเนี่ยผมก็เห็นเอ็มให้เงินแม่ไปนะห้าหมื่น นะครับซึ่งแม่ก็บอกว่าเอาไปให้ยาย นะผมก็ยังงงว่าเอาถ้าแม่รู้สึกว่าแม่ไม่มีตังค์ใช้ทำไมแม่ไม่ ไม่ไม่เอาห้าหมื่นไปใช้ล่ะ ถูกไหมล่ะและอีกอย่างหนึ่งแม่บอกว่าแม่ไม่ได้เงินแบงค์ ก็ ผมไม่อยากพูดเลยนะ นะครับช่างมันไปเถอะ
ตอนย้อนกลับไปวันแรกที่เจอกับแม่ของแบงค์เลสเตอร์ที่บอกว่า มันมีประเด็นของการขอความช่วยเหลือหรือว่ามีการเรียกขอเงินจากพี่กันเนี่ยประมาณห้าพัน
ก็ เขาขาดงานกันนะนะ นะครับเขาขาดงานกัน นะก็ ก็ทุกคนแหละครับทุกคนก็มีให้ไปทุกคนแหละครับนะคืออาจจะไม่ใช่เงินของผมแต่มันเป็นเงินของ นั่นแหละครับทุกคนก็น่าจะพอรู้กัน
พี่กันครับแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือพี่กันยังมีการดูแลคุณยายต่อแต่ว่าตัดการช่วยเหลือของคุณแม่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือของแม่ผมขอถอยนะผมผมยอมแพ้นะครับของแม่ผมขอตัดการช่วยเหลือเพราะว่า วันนี้แม่แบบผม คือคนอ่ะพูดแม้กระทั่งว่าแม่ใส่ชุดกันจอมพลังแล้วแม่แม่งห้าวเลยอ่ะฮึกเหิมเลยอ่ะนะครับกลายเป็นอย่างนั้นไปอีกนะครับกลายเป็นว่าใส่ชุดผมแล้วแม่จะแบบไปงัดหน้าใครก็ได้จะไปอะไรใครก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าโอเคแหละคนเรามันมีความโกรธเนอะ แต่มันคนโกรธแบบผู้ใหญ่อ่ะนะครับวันนี้ส่งข้อความไปหาทนายเกิดผลผมไม่รู้นะว่ามีปัญหาอะไรกับทนายเกิดผลแต่เฮ้ย แม่ส่งข้อความไปแบบนี้มันดูเป็นการคุกคามข่มขู่เขาแล้วนะ ถูกป่ะแล้วแม่บอกว่าแม่ไม่ได้เงินไม่อยากได้เงินแต่แม่บอกว่ากูไม่รับคำขอโทษกูรับเป็นเงินสดอย่างเงี้ย คือแม่พูดอะไรอ่ะแม่ต้องคิดเยอะๆพอคนมันฟังแล้วเฮ้ย เอาสรุปยังไงต่อหน้าเป็นอย่างลับหลังเป็นอย่างเหรอ ถูกป่ะเออ
พี่กันครับแล้วก่อนหน้านี้ที่มันมีประเด็นที่ว่าแบงค์เนี่ยมีเงินเก็บในบัญชีแปดแสนเนี่ยทุกวันนี้เขาหามาได้หรือยังหลักฐานที่บอกว่ามีเงินเก็บ
ไม่มีไม่มีครับ บัญชีแปดแสนไม่มีหรอกผมพูดเลยถ้ามีคุณเอามาได้เลยนะครับอย่างน้อยก็เอาไปให้ยายตามมานานแล้วทำเป็นรู้วงในรู้นู่นรู้นี่สุดท้ายอ่ะนะรู้รู้จริงหรือเปล่าล่ะ นะคุณไม่เห็นมีเลยไหนบอกว่าคุณจะเนี่ยติดหนี้ค่าพวงมาลัยใครล่ะครับ ใครล่ะครับที่เป็นร้านขายพวงมาลัยที่ขายแล้วบอกเป็นหนี้อยู่ยายเขาก็อยากจ่าย คุณแบบ ผมถามว่าวันนี้แบงค์ไม่มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาตอบโต้ในสิ่งที่คุณพูดเลยนะ แต่คุณน่ะ พูดแบบนี้คุณเหมือนเป็นการโจมตีคนที่เขา จากโลกไปแล้วหรือเปล่าคุณเพราะเขาลุกขึ้นมาพูดไม่ได้หรือเปล่าคุณก็เลยเอาใหญ่เลยใช่ไหมครับ
เรื่องแม่อันนี้อยากจะฝากอะไรถึงทางแม่ครับ
ใช่สิ่งที่อยากฝากแม่คือแม่ต้องพูดให้น้อย แม่ต้องพูดให้น้อยจริงๆครับวันนี้ แบงค์เนี่ยไปอ่ะด้วยอย่างหนึ่งก็มีคนที่เขารักแล้วก็คนสงสารไม่ควรมีอะไรเกิดขึ้นกับแบงค์แบบนี้หรือทุกคนบนโลกไม่ควรเกิดแบบนี้ นะแต่ วันนี้การที่แม่ออกมาทำอะไรแบบนี้คนเนี่ยเขาจะสงสารแบงค์น้อยลงคนเขาจะเห็นใจแบงค์น้อยลงนะ คือพูดอะบางทีมัน ผมก็ไม่รู้แกพูดทำไมอ่ะมันมีประโยชน์อะไรกับการพูดแบบผมปล่อยเงินกู้อย่างเงี้ยมันไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหนเลย ใช่ไหมครับแล้วก็ แบงค์อ่ะเป็นคนที่ ถูกกระทำกลั่นแกล้ง ถูกใช้กำลัง แต่เราอ่ะ ไม่ชอบในสิ่งที่แบงค์โดนใช่ไหม เราจะไปทำแบบนั้นเพื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหมครับ เอออย่าทำเลยครับหยุดเถอะพูดน้อยๆ
และในประเด็นของ
บกช่องเจ็ดเราจะเข้ามาแจ้งความ
ครับสำหรับประเด็นบก.ของรายการดังในช่องเจ็ดนะครับนะอันเนี้ย ผม ผมก็รู้สึกไม่โอเคนะ มันมีคำว่ามาเฟียอยู่ในข้อความด้วย นะครับถ้าจะบอกว่าเป็นเหมือนเจ้าของร้านเหล้าหรือว่าเป็นอะไรเนี้ยผมก็ไม่ติดใจเลยนะแต่คุณรู้เปล่าว่าความหมายของมาเฟียมันคืออะไร มาเฟียมันคือแก๊งอาชญากรรีดเงินรีดไถองค์กรทำชั่วทำเลว ผมเคยฟ้องคนแล้วชนะคำว่ามาเฟียมาแล้วนะ คือผมไม่ยอมรับคำนี้นะครับผมไม่ใช่มาเฟียผมเป็นมาฟี ผมช่วยคนไม่เคยได้เงินเลยแม้แต่เคสเดียว นะครับมีแต่เสียเงิน นะแล้วที่มันน่า น่าแบบไม่น่าเกิดเลยคือวันนี้เรามาช่วยนะ นะมาช่วย ครอบครัวของแบงค์ซึ่งครอบครัวเขาขอให้ผมช่วยด้วยนะไม่ใช่ผมอยู่ดีๆผมเดินมาแล้วผมอยากจะทำอะไรผมก็ทำไม่ใช่ จุดเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือผมเจอกับเขาที่บ้านของยาย บ้านของยายนะครับบ้านของเนี่ยแบงค์เลสเตอร์เนี่ยผมไปอ่ะ น้าเขาเป็นคนเรียกผมไปเพื่อที่จะไปรับยายไปงาน นะแต่ตอนนั้นเนี่ยภาพที่มันเกิดขึ้นคือสายไหมอยู่กับบก.คนนี้แล้วจะพาไปออกรายการ ผมมาคุยกับสายไหมสายไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับนะคือทางน้าเขาติดว่า ถ้าจะเอาใครสักคนออกไปจากบ้านมันควรบอกเขาก่อนไหม ควรคุยกับเขาก่อนหรือเปล่าผมลองถามกลับกันถ้ามีคนเนี่ยไปบ้านของของเราอ่ะ แล้วไปเอาลูกเราออกจากบ้านไปเอาแม่เราออกจากบ้านตอนที่มันเกิดเรื่องอ่ะ แล้วไม่เคยบอกเราเลยอ่ะ อยู่ดีคุณจะเอาแม่ผมออกไปจากบ้านน่ะ เป็นคุณคุณโอเคหรือเปล่าอ่ะมันไม่มีใครโอเคหรอกครับ นะ พอมันประเด็นนั้นไม่ได้เอาออกอ่ะยายเขาก็ไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ไปออกรายการ แล้วยังไงอ่ะยายเขาไม่ได้ไปไม่ได้ไปออกรายการแล้วเขาไปไปเที่ยวไปเฮฮานะ วันนั้นคือเขาไปทำพิธีที่วัดอเงินนะครับไปทำเรื่องของวัด แล้ววันนั้นเนี่ยนักข่าวก็ยังมีอยู่กับผมหลายคนเลยเต๋ก็อยู่นะอมรินทร์ก็อยู่ช่องสามก็อยู่ทุกคนก็สัมภาษณ์เรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับก็รอให้ทุกคนสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ไป นะแต่หลังจากกลับมานะมีข้อความว่าผมดูแลแบงค์ แบบโพสต์นะดูแลไอ้ผมครอบครัวผมรู้จักกับแบงค์ ผมมารู้จักกับแบงค์มานานแล้วครับผมก็รู้จักเหมือนกันถ้าพูดคำว่ารู้จักนะ ผมรู้จักตั้งแต่ผมยังขายของอยู่ตลาดนัดเลยน้องมันยังเป็นขายพวงมาลัยน่าสงสารมันยังกอดคอถ่ายรูปตั้งแต่วันแรกเลย นะวันนี้ พอโพสต์บอกว่าอ่ะมารู้จักวันแรก นะไม่ได้พายายหนีอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วก็ต่อโพสต์ว่า อะไรนะขออนุญาต นะ เนี่ย ผมว่าผมรู้จักแบงค์ตั้งแต่เด็กๆมาช่วยด้วยใจไม่ได้ต้องการเรตติ้งไม่ต้องการมาพายายหนี อย่างเงี้ยแล้วยายมากับผมผมพาหนีไหมอ่ะ ผมพาหนีตรงไหนอ่ะ ถูกไหมครับถ้าเรื่องทั้งหมดนะคุณโพสต์โดยที่เราไม่รู้จักกันเลยไม่เคยเจอกันมาก่อนว่าไม่เคยเจอหน้ากันอ่ะผมรู้จักเขาผมไม่รู้จักหรอกถ้าไม่เคยเจอหน้ากันไม่เคยมีแบบเหตุการณ์ชนกันนะผมก็รู้สึกเออคงไม่ได้ถึงผมมั้ง นะครับนะแล้วก็ไอ้ข้อความที่ต่อมาคือก่อนมึงจะมีชื่อเสียงโด่งดังทุกวัน ไม่เพราะสื่ออย่างพวกกูเหรอแต่สิ่งที่มึงทำทุกวันนี้มึงไม่มีมารยาทมึงไม่สนว่าใครกำลังสัมภาษณ์อยู่มึงรีบเอาตัวแหล่งข่าวไปเก็บเพื่ออวยรายการรายการเดียว อันเนี้ย รายการรายการเดียวอวยใครครับ นะ ผมถามว่าถ้าคุณไม่ได้พูดถึงผมคุณทักไปขอโทษใครเขาหรือเปล่าล่ะ นะแล้วก็คำที่มันเจ็บคือคนดีเขาไม่จ้างการ์ดมาเดินตามให้เหมือนมาเฟียหรอก วันเนี้ย การที่ผมจ้างการ์ดมีการ์ดเข้ามาดูแลความปลอดภัยให้เคสดูแลความปลอดภัยให้ผม ผมเป็นมาเฟียเหรอ ผมเคยให้การ์ดเดินไปไปอัดใครไหม มีแต่ป้องกันแล้วเคสที่ผมทำอ่ะชนกับผู้มีอิทธิพลทั้งนั้นผมถามว่าวันนี้การที่ผมมีการ์ดมาดูแลความปลอดภัยหลังจากที่ผมไปทำเคสหนักๆมาเนี่ย ผมผมแย่เหรอผมดูไม่ดีเหรอ ใช่ไหมครับ แล้วมันมันมันน่าหดหู่มากเลยความหมายมาเฟียไม่ดีนะผมมาฟรีไม่ได้มาเฟียนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีคำว่าอยากอยากตืบแม่งอ่ะ คำนี้ ผมส่งไปหาพิธีกรรายการเลยนะ พิธีกรรายการผมได้ไปคุยกับเขาเลยซึ่งมันน่าหดหู่มากผมพูดกับเขาตรงๆเลยว่าผมผิดหวังกับพวกพี่มากเลย ผมเสียความรู้สึกมากเลย วันที่พี่อยากติดต่อใครอยากให้ผมประสานหน่วยงานไหนเพื่อไปรายการพี่ผมทำให้ด้วย ไม่เคยติดขัดอะไรเลยพี่ขอผมเข้ารายการผมอยู่นู่นใต้ขอผมโฟนผมก็รับปาก นะพี่ยกเลิกผมก็ไม่ว่าอะไรพี่เลย นะครับ แต่วันนี้ มองกลับกัน รายการพี่ เชิญคนนั้นเชิญคนนี้ มาให้ความเป็นธรรมบอกจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เรียกคนนี้มานั่งคุยเรียกคนนั้นมานั่งคุย แต่พอเป็นเรื่องของคนในบ้านตัวเอง พี่เงียบเลย พวกพี่เงียบเลยทั้งที่ผมส่งถามว่าอยากตืบแม่งเนี่ยหมายถึงผมหรือเปล่า เงียบเลยครับทุกคนเงียบเลยแล้วผมถามว่าวันนี้ พี่จะให้ความเป็นธรรมกับใครครับพี่จะเรียกคนนั้นมาคุยเรียกคนนี้มาคุยแต่เรื่องของคนของตัวเองพี่ไม่มีคำตอบให้ผมเหรอครับ แล้ววันนี้มันตลกมาก ผมอะ ตามเขาบอกผมว่าอะไรนะหลังปีใหม่เรามาคุยกันนะนี่วันที่สี่แล้วเนอะผมอาจจะเป็นเบอร์เล็กก็ได้ ในวงการคนอาจจะผมอาจจะเป็นตัวกระจอกก็ได้เลยไม่ได้อยู่ในสายตาไม่ได้สนใจ นะครับ แต่มันแต่มันมันบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่าล่ะว่าการที่พอมันเกิดเรื่องปุ๊บคุณลบโพสต์วันนี้ทุกอย่างครับลบโพสต์เงียบกริบเลย ต้นสังกัด รายการที่อยู่ในช่องเจ็ดไม่มีการออกมาพูดอะไรเลย นี่แหละครับแล้วจะให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นได้ยังไง ความมืออาชีพอยู่ไหน เงียบคือจบแล้วครับ แล้วอย่างนี้ถ้าต่อไปมันเกิดเหตุแบบนี้ข้างหน้าในอนาคต นะ จะด่าใครก็ได้แล้วก็เงียบมันก็จบแล้วครับ ผมออกมาช่วยคนนะมันแฟร์กับผมไหมลองคิดนะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้มาหาผลประโยชน์อะไรกับการช่วยคนนะวงเล็บตรงนี้ นะครับ
ครับพี่กันวันนี้จะแจ้งข้อหาอะไรบ้างกับทั้งอินฟูแล้วก็ทางบกรายการ
ครับก็อย่างแรกก็เดี๋ยวให้ทนายดำเนินการในเรื่องของการหมิ่นประมาทก่อนนะครับนะก็ให้ทนายโรสเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องนี้นะครับก็ ก็รวบรวมหลักฐานมาส่วนหนึ่งแล้ว นะครับนะก็ส่วนไหนเนี่ยวันนี้ก็จะดำเนินการแจ้งความเลย
เราอยากจะฝากอะไรไปถึงเขาไหมทั้งบกแล้วก็อินฟูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะแจ้งข้อหาเขาครับ เตือนเขาไหมหรืออะไรไหม
ผม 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 ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกคุณทำเพื่ออะไรนะจริงๆผมไม่รู้เลยคุณอาจจะหมั่นไส้ผมอาจจะเกลียดผมหรือการที่ผมออกมาช่วยสังคมแล้ว มันหมั่นหน้า นะครับ แต่ผมไม่เคยไปมีอะไรกับพวกคุณนะพวกคุณลองคิดดีๆผมไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ไม่รู้จักอะไรพวกคุณเลยแต่วันนี้สิ่งที่คุณทำอ่ะมันแฟร์ไหมกับคนที่เขาออกมาช่วยสังคมโดยที่ผมไม่ได้หวังอะไรเลยนะเว้ยการเมืองผมก็ไม่เล่นพรรคผมก็ไม่มีนะเงินที่ได้ผมก็ไม่ไม่ได้เอาอะไรเลยนะ มันแฟร์หรือเปล่า วันนี้สิ่งที่คุณทำออกมาด่าผมมาว่าผมเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรคุณหมั่นไส้ผมแค่นี้เหรอ ลองนึกกลับกันถ้ามีคนไปทำอย่างนี้กับลูกคุณพ่อคุณแม่คุณหรือครอบครัวคุณ คุณโอเคหรือเปล่า ถูกป่ะ ปากบอกว่าช่วยคนทั้งสองคนปากบอกช่วยคน คุณช่วยคนโดยวิธีการที่กดคนอื่นต่ำลงไปเหรอครับ โดยวิธีการปามาสคนอื่นเหรอครับ ถูกไหม นะ ก็ขอให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนนะครับนะเป็นบทเรียนนะแล้วก็หวังว่าเขาจะสำนึกแล้วก็หวังว่าต้นสังกัด นะครับนะ จะ จัดการเรื่องนี้ให้จบ แต่ผมบอกเลยนะครับผมก็จะตามไปแบบนี้เรื่อยๆไม่ใช่ผมโพสต์วันหนึ่งวันนั้นแล้วจบไม่ใช่ผมก็จะตามอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ ผมจะตามนะเพื่อให้มันเป็นตัวอย่าง ไม่อย่างนั้น วันนี้นะ ทุกคนเนี่ย หลายคนเป็นสื่อหลายคนตรงนี้เป็นพี่น้องผมด้วย วันนี้คนพวกนี้ถูกด่าเอ้ยทำไมสื่อกำเริบอะไรมากหรือเปล่าเป็นนู่นเป็นนี่มากหรือเปล่าผมต้องบอกงี้นะสื่อดีๆมีนะครับคนที่เขาทำงานจริงๆมีมากมีเยอะมากนะแต่วันนี้สิ่งที่คุณพูดอ่ะมันทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ามีความเป็นมืออาชีพจริงนะครับแล้วก็ช่วยคนจริงๆหรือให้ความเป็นธรรมกับทุกคนจริงควรออกมาเคลียร์ปัญหาแล้วก็จบนะครับ
เท่ากับว่าสองเคสนี้คือดำเนินคดีถึงที่สุด
เต็มที่ครับ เต็มที่ครับ เออนะก็พยายามมาแบบใจเย็นเดี๋ยวอ่ะใครอีกคนนึงคือใครอยู่ไหน